Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LOOKTAOW Diary นะคะ Welcome back ค่ะ วันนี้จะมาเมาส์มอยเปิดถุง Pre-order จากเกาหลีทุกคนมันจะ winter แล้วนะ แล้วก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการแบบ Pre-order ก่อน เพราะว่ากว่าจะมาถึงเนาะก็ใช้เวลาหลายวันหลายอาทิตย์แล้วก็ต้องแบบเออไม่ได้ช่วงนี้เขานิยมอะไรเราก็ต้องรีบ pre มาก่อนเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดถุงรีวิวให้ดูว่าช่วงนี้เตา pre อะไรมาบ้าง เพื่อเตรียมตัวต้อนรับ winter ที่กำลังจะมาคือชอบมากฤดูนี้อ่ะเป็นฤดูที่แบบเตรียมที่จะไปเที่ยวจริงจังมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูรีวิวป้ายยาคลิปนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมให้กำลังใจและเป็นเพื่อนกันนะคะ กดไลค์กด subscribe ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน คือ winter เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากในการแต่งตัวในส่วนตัวเตานะเตาชอบเตาอยู่เชียงใหม่เนาะมีความแบบเออหนาวเย็นมีความแบบความเหนือเหนือแล้วก็เป็นฤดูที่ทุกคนต้องไปเที่ยวต้องมีทริปแล้วล่ะ ถ้าไม่มีทริปก็ต้องแบบขอสักนิดนึงแต่งตัวสวยๆสักหน่อยถึงแม้อากาศบ้านเราจะหนาวให้เราแค่สัก สองสาม วันเนาะก็ต้องมีชุดที่จะเตรียมพร้อมที่จะแบบถ่ายรูปให้เข้ากับเทศกาลต่างๆค่ะทุกคน แล้วช่วงนี้ทางเกาหลีเขานิยมอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรอัปเดตบ้าง ก็เลยอยากจะมาป้ายยาเพื่อนๆ เตรียมจดแล้วก็เตรียมไปตามๆเลยค่ะ แบรนด์เกาหลีแบรนด์แรกเลยที่ไม่ pre-order ไม่ได้นี่เลยค่ะ มาอีกแล้วน้อง Standoil ทุกคน คือมีความแบบคุ้มค่าราคาดีได้ใช้จริง แล้วก็เป็นที่นิยมจริงๆ น่ารักมากๆกับ Standoil นะคะ ไม่ pre ไม่ได้เป็นหนึ่งใน list ที่ต้อง pre-order เลย แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็มีสั่งตรงจากแอปเลยเนาะมันก็ง่ายอะค่ะ ใช้เวลาแค่แบบอยู่ที่เฉลี่ย เก้าถึงสิบสอง วันอะเวลาไม่นานเลยนะ ราคาก็ดีทุกคนก็ลองดูช่วงโปรโมชั่นเขาก็มีเข้าร่วมแล้วค่ะ ใหม่ๆมานะจ๊ะ นางไม่เข้าร่วมอะไรเลย คือต้องซื้อราคาเต็ม แต่ช่วงหลังมาเนี่ยเราก็เห็นแบบเริ่มมีแบบ เก้าเก้า สิบ สิบ เริ่มมีละที่มีแบบลดราคาให้คูปองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็คุ้มนะ ถ้าไม่รีบแล้วก็รอช่วงโปรก็ได้เนาะ อันนี้นะคะคือเป็นสิ่งที่ภูมิใจนำเสนอที่สุดเนื่องจากเรามีทริปที่จะไปเที่ยวจากหน้าหนาวเราก็ต้องไปเที่ยวเนาะ การไปเที่ยวก็ ต้องโดนเป้เลยทุกคน น่ารักมาก ดูดิ น้องคือ Standoil รุ่นนี้ ditto เลย น่ารักมาก มีทั้งหมด สาม สีก็คือสีดำ สีครีม มันจะเป็นขาวแบบออกครีมอ่ะ ไม่ใช่ขาวแบบขาวจั๊ว แล้วก็ สีเงินทุกคน เหตุผลที่ซื้อสีเงิน เพราะว่าแบบเออบางทีเผื่อเราใช้อะไรเงินมุกต่างๆ ที่แบบช่วงนี้ วาย ทู เค วาย ทู ใจใช่ปะ การใช้มุกกับสีเงินก็คือได้เข้า ถ้าเราไม่ได้แต่งตัวจัดมาก แต่อยากจะอินเทรนด์กระแส วาย ทู เค กับเขา ก็มุกได้สีเงินได้ แล้วการใช้เงินเมทัลลิกอย่างเงี้ยทุกคน ทำให้เราแต่งตัวแบบสนุกขึ้น ซนได้ขึ้น แล้วก็ไม่จืดจนเกินไป จะใส่กับชุดดำล้วนไปเลย แล้วก็หิ้วเป้เงินแบบเนี้ย เออ มันก็เจ๋ง มันก็เก๋มากๆ เราก็เลยรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยไม่ได้ละ เราต้องซื้อสีเงินแบบนี้ถึงจะแบบสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงในการแต่งตัวนะคะ ด้วยทริปที่เราจะไปเนี่ยไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็เลยอยากได้ทรงเป้บ้าง เราไม่เคยซื้อทรงเป้กับ Standoil เลยเนาะ เรารู้อยู่แล้วว่า Standoil น้ำหนักเบามาก เพราะน้องอะทำจากหนังวีแกนและโพลีเอสเตอร์ เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นวีแกนเหมือนเดิมรักโลกสุดๆ แล้วน้ำหนักน้องก็คือเบาหวิวจ้ะ คือใส่อะไรก็เบาหวิวมากๆ ดังนั้นน้องนางสามารถเดินทางไปกับเราได้สบายๆทั้งวันโดยที่ไม่เจ็บ โดยที่ถ้าไม่ใส่ของเยอะมากเกินไปนะทุกคน เพราะว่าข้อเสียของ Standoil เนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงที่ว่าไม่ได้มีสายรองบ่าให้เรา สายน้องก็จะเป็นยาวๆแบบเนี้ยเหมือนรุ่นอื่นเลย ถ้าเราใส่ของเยอะมากอ่ะ มันก็จะเจ็บนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยข้อดีคือมีสองสายช่วยพยุงเนาะเราจะหิ้วแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะหิ้วเป็นเป้ก็ได้ มันก็จะช่วยผ่อนน้ำหนักของไหล่ของเราได้ดีอะค่ะ ก็คือโอเคมาก เรามาเริ่มดูกระเป๋ากันก่อนเลยค่ะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ปุ่มเปิดเขาคือตรงนี้ มันไม่ใช่ปุ่มหรอกทุกคน มันจะเป็นแบบยาวๆอย่างเงี้ย แล้วก็กดลงแค่นี้งัดขึ้นกดลงแล้วก็เปิดกระเป๋าได้ ด้านหน้าก็จะเป็นช่องเล็กๆ ตามสไตล์ของ Standoil ที่แบบต้องมีอะไรบางอย่างให้เนาะ เป็นช่องเฉยๆแบบนี้เลยอะเออ เป็นล้วงได้ ใส่ AirPods ได้ง่ายๆ สิ่งที่ต้องใช้ง่ายๆ พวกบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ work มาก เสร็จปุ๊บ เปิดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ดึงออกมาปุ๊บ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าจีบแบบนี้ทุกคน ด้วยความจีบกังวลไหมในการแตกของหนัง แต่ว่าสีของหนังทำได้ดีนะ ด้วยลายของหนังอะค่ะที่มีความลายลายเป็นเส้นๆอยู่แล้ว รอยย่นๆอยู่บ้าง แต่โดยทั่วไปอะกระเป๋าเป้เป็นอย่างนี้แหละ กระเป๋าที่จีบอะเป็นหมดแหละ รู้สึกว่าไม่ต้องระวังขนาดนั้นด้วยอะมันก็เลยแบบเออทำใจแล้วก็เข้าใจไปว่าเขาอะก็จะต้องเป็นเส้นๆแบบนี้ด้วยนะทุกคน อืมข้างในนะคะน้องก็บุเป็นเงินแบบนี้ทั้งหมด และเป็นนี่ผ้าข้างในเลย มี Standoil ที่เป็นยี่ห้ออยู่ข้างในตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดซิปตรงนี้ได้หนึ่งซิป แค่นั้น ซึ่งซิปเป็นซิปมหัศจรรย์ทุกคน เพราะว่าเป็นซิปของข้างหลังเนี้ยทุกคน คือมันเป็นการป้องกันการหยิบของโดยที่ไม่ต้องรูดอันเนี้ยบ่อยๆ ก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องรูดด้านหน้าบ่อยๆอะค่ะ เราหยิบของจากข้างหลังได้เลย แต่ก็ต้องเป็นของชิ้นเล็กนะ ถ้าใหญ่มากหรือใส่ของเยอะๆมาก มันก็หาไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าซิปมันก็มีแค่นี้ มันไม่ได้ทั้งกระเป๋า ก็ค่อนข้างจะสั้นอยู่แต่เอามือเข้าไปได้อยู่ค่ะ จริงๆอะฟังก์ชันการใช้งานซิปตรงเนี้ยเราชอบมากนะ การเก็บรายละเอียดของซิปนางก็กริปปิดเข้าไปด้านในอย่างนี้เลยค่ะทุกคน คือซิปมันจะเป็นเปิดแบบนี้ นี่ แล้วเราก็ล้วงมือเข้าไปข้างในได้ ซึ่งมาทางนี้จ้าจ้าเอ๋ เจอแบบนี้ก็คือล้วงของได้ระดับหนึ่ง เวลาปิดฝาก็คือแค่รูดน้องข้างหลังอย่างนี้เนาะ มันก็โอเคนะ รูดง่าย smooth ค่ะ ไม่ได้แข็งเลย แน่นอนน้องใส่ iPhone Pro Max ได้อยู่แล้วนะคะ เหลือๆเลยนี่นะ นี่โอ้เหลือเยอะมาก คือใส่แบบกระเป๋าตังอะไรได้อีก คือเยอะมากๆเลย สมมติใกล้ๆนี้มีแบบกล่องแว่นเนาะ ลองใส่เข้าไปแบบนี้ คือเออได้เลยนะ เหลือเยอะมากทุกคนดูสิ เนี่ย มือถือยังอยู่ในนี้อยู่นะคะ คือเหลือเยอะมากๆ นี่นะ แต่ว่าวิธีการใช้เนี่ย ถ้าจะใช้จากซิปข้างหลังอะ ตองมองว่าของมันต้องชิ้นแบบเล็กนิดนึง สมมุติในนี้มีสองเนาะ อ่ะ เราลองหยิบจากด้านหลังดูนะคะ อันนี้ปิดซิปนะ แล้วก็ปิดน้องเข้าไป คือมันก็ไม่ได้ใช้ง่ายเหมือนกระเป๋าด้านข้างที่รูดซิปปุ๊บหยิบปุ๊บเอาออกหรอก มันก็คือเป็นลักษณะการใช้เป้แบบหนึ่งอยู่ดีที่มีการต้องมีขั้นตอน แต่มันก็เป็นปกติของเป้แล้วก็โอเคมากๆ ด้านหลังนะคะซิปซ่อนรูปที่เราบอกไปเนาะ ก็คือรูดลงมาแบบนี้ปุ๊บหยิบของ อ่ะ อย่างเมื่อกี้มีแว่น อ่ะ เกะกะละหนึ่ง ก็ไม่สามารถหยิบมือถือได้ สมมุติเราเอาออก ใช้น้องไปแค่ใส่ของเล็กๆน้อยๆ เอาแว่นออกเพราะว่ามันใหญ่เนาะ แล้วเราก็รูดปิด เก็บปกติอย่างนี้เวลาใช้งานนะคะ ปุ๊บ หิ้วด้านข้างอย่างนี้ สมมุตินะ แล้วเราจะเอาของจากซิปด้านหลัง เอาได้เลย ไม่ต้องหันหน้ามาเปิดแล้วก็ดึง เราสามารถดึงจากด้านหลังได้เลย ดึงซิปลงแล้วก็หยิบเนาะ เฮ้ยมันมาอยู่นะ เดี๋ยวนะ มาอยู่นะทุกคนโทรศัพท์ของเราก็ได้จากด้านหลังตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็สะดวกดีอะถ้าหยิบของง่ายๆอย่างกุญแจรถหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ AirPods แอลกอฮอล์ง่ายๆก็ได้อยู่ เออ โอเคเลย เป็นซิปซ่อนที่แบบได้ใช้งานนะ Standoil อาจจะชอบนึกถึง functional ของผู้ใช้งานได้ดีจริงๆ เพราะทุกรุ่นน่ะ น้องนางก็จะออกแบบแบบมีช่องหรือมีแบบที่เสียบหรือซิปข้างหลังให้ใช้งานง่ายๆค่ะ อืม ดีมากสวยรักโลกแล้วก็ functional จริงๆค่ะ ใบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆ รู้สึกว่ามันก็เออคุ้มค่าคุ้มราคานะกับความเบาแล้วก็ใช้ได้จริงใช้ได้หลายแบบหลายทรง อิง detail ของเขาก็มีความมินิมอลมินิใจเหมือนเดิมก็คือ Standoil ตรงนี้ Standoil ข้างหลังตรงนี้ด้วยทุกคนคือมีนะ สองอันด้านหลังนี้นะคะเผื่อเช็คเนาะแล้วก็ตรงซิปซิปซ่อนรูปของเราเนี่ยก็มีคำว่า Standoil เหมือนกันทุกคนก็มีความมินิมอลอยู่แต่ตอนรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆคือสีมันซนนิดนึงอ่ะมันมีความแบบเออมีสีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สีอื่นก็สวยเหมือนกันนะเห็นเขาใช้แบบสีดำสีขาวครีมอย่างเงี้ยเออก็น่ารักเหมือนกันน่ะมันใช้ได้เยอะมากๆเลยค่ะนี่นะเราก็จะเก็บสายแบบนี้ได้ด้วยให้มันเป็นแบบสองเส้นแบบนี้ทุกคนอันนี้เห็นเขาติดกันเหมือนกันนะ เป็นเส้นด้านหลังแบบนี้น่ารักมากๆเลย คิดว่าแบบถ้าใครไปเที่ยวนะคุ้มควร F สุดคือแบบ F เถอะหน้ามีหน้าตามมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะ insert ให้นะว่าแบบแต่งตัวมันแบบน่ารักขึ้นแล้วก็สนขึ้นมากขนาดไหนมันสนุกขึ้นจริงๆค่ะกับ ditto ใบนี้แล้วก็สีนี้ค่ะทุกคนน่ารักมากเชียร์สุดๆค่ะสามสีก็ลองดูนะว่าเพื่อนๆชอบสีไหนยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้นี้นะคะว่าเลือกซื้อสีไหนกัน
เห็นน้องเป็นใบจิ๋วอย่างเงี้ยแต่น้องจุมากๆนะทุกคนอันนี้คือใส่ของที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงที่ไม่ใช่กระเป๋าใบแบบเล็กๆของเราอะใส่ได้ทุกอย่างที่ใจอยากจะพาไปเลยค่ะกล่องแว่นเครื่องสำอางเอยกระเป๋าตังมือถือคือได้หมดเลยครบเลยค่ะเหลือที่โล่งๆแบบนี้เลยคือเอาเป็นว่าพกของได้จริงแล้วก็ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะไม่ใช่กระเป๋าใบเล็กแบบใส่ของไม่ได้นะอ๋อลืมบอกไปเลยด้วยฐานข้างล่างของกระเป๋าอะค่ะเขาเป็นทรงเลยเป็นทรงแข็งเหมือนกล่องเลยก็เลยทำให้ทรงกระเป๋าตั้งสวยส่วนข้างหลังก็หยิบของได้จริงแบบนี้จ้า
ใส่ ก็ อย่าลืมอีกยี่ห้อหนึ่งเลยคือนี่ค่ะ Mardi ทุกคนมันน่ารักมากอันนี้คือแบบเป็นคอลเลกชันที่แบบน่ารักจริงๆอ่ะคือไม่ไหวเห็นแล้วแบบต้องกดต้องตำเลยทุกคนมีความแบบดอกไม้เกาหลีอังกฤษยุโรปคือได้หมดคอลเลกชันนี้คือน่ารักมากนี่ ใส่ใน winter เนี่ยคือแบบเหมาะมากๆลายคือน่ารักสุดๆแล้วด้วยคุณภาพไม่ต้องถามคือเสื้อผ้าเขาคุณภาพดีมากทุกคนเรารู้สึกว่าตัวนี้เป็นสเวตเตอร์เนาะอยู่ในอุณหภูมิที่แบบสิบกว่าองศาน้องนางก็อยู่ได้ถ้าไปต่างประเทศก็ใส่ Heattech ข้างในใส่คอเต่าข้างในคือก็จะน่ารักมากๆเลยทุกคนคุณภาพของผ้าคือแบบ เออยอมใจเขาเลยด้วยราคาที่แบบ สองพัน อันนี้ตาพีมา สองพัน ต้นๆเนาะไม่แน่ใจราคาที่เกาหลีเลยอาจจะแค่แบบพันพันแก่ๆก็โอเคอะรับได้กับคุณภาพที่ดีแบบนี้นะคะ เนื้อผ้าข้างในของเขาอะค่ะมันจะไม่ใช่เป็นบุขนนะมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นผ้าธรรมดาไม่ได้บุขนนะคะแต่ก็มีความอุ่นอยู่ไม่คันเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดูหนาไปไหมอึดอัดแล้วร้อนไปไหมสำหรับบ้านเราไม่เลยคืออยู่ได้ใน องศาแบบสิบกว่าองศาสบายๆ ยี่สิบ ต้นๆก็ยังใส่ได้อยู่ ถ้าบุขนไปอีกมันก็จะรู้สึกร้อนไปอีกเนาะ อันนี้คือโอเคมากๆค่ะ อย่างที่เคยบอกไปที่เราชอบเนาะ ด้านข้างเขาก็จะมี detail แบบเป็นเส้นๆอย่างนี้แบบเอาไว้ยืดอย่างนี้ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใส่ให้มันยืดขนาดนั้นเนาะ แต่มีความเป็น detail ที่ดูดี ทำให้ด้านหน้าเป็นทรงที่ตกลงมาแล้วแบบเราชอบเสื้อผ้าเป็นทรงอะ ไม่ชอบแบบย้วยยับยับอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือแบบเป็นทรงที่ดูดีมากๆเลยค่ะ ขนาดก็คือใส่ได้แบบยูนิเซ็กนะทุกคนคือใหญ่มากๆนะ หน้าอกเนี้ยคือผู้ชายก็ใส่ได้เลย สามารถซื้อมาเป็นเสื้อคู่เกาหลีเกาใจกับแฟนได้ทุกคน ดังนั้นก็เลยนี่จ้ะ pre มาอีกสองชิ้นก็คือเสื้อยืด คิดว่าจะได้ใส่บ่อยกว่าเนาะ แล้วก็หมวกจ้า เพราะว่าเผื่อไว้ไปเที่ยวนะคะ แล้วก็บ้านเราก็ร้อนมีความแดดเอยอะไรเอยก็อยากจะใส่เสื้อคู่กับเขาบ้าง แล้วก็เราใส่เองได้ด้วย อ่า มีความคุ้มค่า นี่เลยค่ะ เสื้อยืด ส่วนเสื้อยืดตัวนี้ค่ะเป็นสีดำ เขาก็จะมีลายที่เป็นลายดอกตัวเนี้ย เป็นแบบอันเล็กๆมินิมอลตรงหน้าอกข้างบนนี้ก็สวยนะ เอออยากได้เหมือนกัน อันนั้นก็น่ารักมากๆเลย ก็อันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน วอน pre-order มาเนี่ยค่ะ จากร้านใน ไอ จี เนาะ ก็จะอยู่ที่พัน พันต้นๆประมาณเนี้ยค่ะ หมวกก็เหมือนกัน ก็อยู่ที่พันต้นๆ ราคาใกล้กันมาก ราคาแบบเหมือนไม่ห่างกันเลยทุกคนห่างกันร้อยหนึ่งหมวกถูกกว่าร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เสื้อคือ สี่หมื่นแปดพัน วอน หมวกคือ สี่หมื่นเจ็ดพัน วอน ใกล้กันมากทุกคน แต่แบบอยากให้มีเนาะ เออ มันน่ารักอะใส่ด้วยกันแล้วมันเป็นแบบเหมือนเรียนโรงเรียนแบบ โรงเรียนที่มียูนิฟอร์มอะทุกคนมันน่ารักมากๆ จะอังกฤษก็ไม่อังกฤษจะแบบเกาหลีก็ไม่เกาหลีอย่างเงี้ย คือมันแบบมันได้อะ คือมันเป็นลายของ Winter จริงๆลายเนี้ย เออ ต้องมี ถ้าใครเป็นสาวก Mardi นะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อผ้าแต่ละอย่างของเขาอะคือดี แล้วก็ใส่สบาย เสื้อยืดคือไม่ต้องถามไม่ต้องสืบจะใส่แล้วเป็นทรงสวย แล้วก็สบายสุดๆค่ะ ผ้าคือนุ่มแล้วก็ดีมากๆ ในส่วนของหมวกนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเล่นหมวกเท่าไหร่เนาะ หมวกใบเนี้ยเราเลือกเป็นสีดำให้เข้ากับเสื้อนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะใส่เสื้อได้บ่อยกว่า ข้างหลังก็จะมีปรับแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบดึงง่ายๆไม่ได้ยากเลย ก็คือใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเลย แล้วก็เป็นแบบนี้ข้างบน แต่หมวกอ่ะมันไม่มีความเป็นทรงนะ เขาจะมีความเป็นแบบเป็นผ้าที่มันยุบลงมาแบบนี้จริงๆอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือเราชอบอะไรที่เป็นทรงมากกว่า แล้วการที่ใส่หมวกเป็นทรงอ่ะทุกคนคือหน้าเราใหญ่ใช่ปะ หน้าเราไม่ได้แบบเรียวยาวสวยขนาดนั้น ดังนั้นการใส่ที่เป็นทรงอ่ะมันจะดึงหน้าเราให้รู้สึกว่าดูแล้วมันสูงขึ้น มันดูแบบหน้ายาวหน้าเรียวขึ้น แต่ถ้าใส่หมวกอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหน้ามันแบนอ่ะ มันหาย มันบังหมดเลยอ่ะ ตอนซื้อคือ ไม่ได้ดูจ้าบ่ได้ดูไม่ได้คิดดูแบบเออลายเดียวกันสั่งเลยค่ะจริงๆก็รู้สึกว่าแบบใส่แล้วไม่สวยก็เลยไม่ happy แต่บางคนอาจจะใส่ทรงเนี้ยสวยนะเออแต่ว่าเราอะใส่แล้วมันไม่เหมาะก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบหน้ามันแบนไปเลยทุกคนดูนะหรือว่าคิดไปเองอะมันแบนไหม เรารู้สึกว่าหัวมันแบนอะคือถ้าเทียบจากหมวกที่เราใส่อยู่แล้วปกติอะมันก็จะไม่แบนขนาดนี้นะคะเนี่ย รู้สึกว่ามันแบนไปหน่อยแต่แบบ การมีด้วยกันคือมัน มันน่ารักเนาะ ใช้ด้วยกันมันน่ารักมากๆเลยเออแต่เราไม่ชอบทรงอ่ะมันทำให้หน้าเราแบบ หายไปหลายเซนอย่างเงี้ยทุกคนเออเราชอบเป็นแบบหมวกที่มีทรงสูงๆอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ขอแถมเล็กๆน้อยๆค่ะ pre-order จากเกาหลีทุกครั้งเตาจะไม่พลาดแบรนด์นี้เลยค่ะนี่ค่ะทุกคน Wiggle Wiggle น่ารักมากคือเตาจะชอบ Wiggle มากเคสโทรศัพท์เอ่ยของต่างๆเอ่ยของใช้เอ่ยแก้วน้ำคือแบบจะชอบพียี่ห้อนี้มากเพราะว่ารู้สึกว่าราคามันไม่ได้กระโดดเด้งไปขนาดนั้นแต่คุณภาพนางคือดีมากรอบนี้ที่ชอบแล้วก็ชอบแล้วก็ชอบแล้วก็เชียร์จริงๆแล้วอยากพรีอีกลายหนึ่งก็คืออันนี้ทุกคน คือแค่นี้แหละแต่น่ารักมากแล้วก็คุณภาพดีแน่นหนาผ้านางนี่คือหนาเลยนะทุกคน ตุ๊กตาตัวเนี้ยที่เป็นแบบน้องหมี Wiggle ก็คือชัดเจนจ้าใครชอบหมีนะต้องมีแบบแบรนด์นี้เลยเราจะใช้ตอนแบบล้างหน้าก็ได้ใช้ตอนแบบแต่งหน้าก็ได้คือมันก็จะมีความสุขอีกนิดนึงเนาะสำหรับสาวแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งชอบตุ๊กตาอย่างเราอันนี้ก็คือรีวิวเผื่อไว้ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบมอง Wiggle พวกนี้อยู่แล้วแบบเออมันจะดีจริงไหมอย่างเงี้ยเตาก็เชียร์นะคะอันนี้คือที่ติดโทรศัพท์เนาะคือน่ารักมากทุกคนแก้วเกิลคือคุณภาพดีหมด นี่ที่ติดรองเท้าก็คือน่ารักมากรองเท้าครอกรองเท้ายางเนาะคุณภาพเขาจะดีนะคะหมุดข้างหลังเขาจะปั๊มว่า Wiggle หมดเลยนะมันก็จะมีแบบลอกเลียนแบบด้วยเนาะอันนั้นก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเคยเห็นแบบตัวติดโทรศัพท์แวบๆที่ลอกเลียนแบบอะค่ะมันจะบางมากๆปั๊มไม่ชัดขนาดนี้นะทุกคนส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าลอกเลียนแบบก็จะเป็นแบบไม่ได้ชัดเจนขนาดเนี้ยแต่อันเนี้ยคือน่ารักมากๆแต่จะบอกว่าน้องหมีตัวเนี้ยที่ติดรองเท้าเนี่ยทุกคนอันนี้คืออันที่สองแล้วนะเพราะอันแรกน้องหายไปจ้าน้องไปวิ่งเล่น คิดว่ามันหนักทุกคนคือมันอยู่บนหน้าเท้าเราแล้วอ่ะมันถ่วงน้องหมีมันเด้งอ่ะแล้วมันถ่วงมันมีน้ำหนักอ่ะตอนไม่รู้มันไปเกี่ยวอะไรหรือทำอะไรตกตอนแรกขาหักจ้ะน้องขาหลุดไปก่อนสักพักน้องไปทั้งตัวเลยค่ะน้องไม่ได้รักเรานะทุกคนแต่รู้สึกว่ามันก็ยังจะต้องมีก็เลยต้องพลีกลับมาเพราะรองเท้าเราจะโล้นไม่ได้ยี่ห้ออื่นเราก็ไม่เอาเราชอบตัวหมีตัวเนี้ยอืม เดินยากนิดนึง เดินยากกว่าดอกไม้ ดอกไม้มันจะแบนเนาะ แต่อันนี้จะหนัก มันจะแบบตุ้ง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 เนี่ยทุกคน มันจะหนักนิดนึงอ่ะ เออ แล้วน้องก็จะแกว่ง หน้ากับขาเนี่ยมันสูงเนี่ยเห็นปะมันก็จะแกว่ง อันนี้คือข้อเสียในการเดินยากนิดนึง แต่น่ารักมาก ถ่ายรูปมาคือน่ารักมากจ้ะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้นะคะทุกคน ยังไม่ได้เอาไปติดเลย เพราะว่ารองเท้าเก่าแล้วแต่น้องหมีมาใหม่ แต่มันต้องมีอ่ะ ต้อง pre ไว้ก่อนเนาะ เผื่ออยากใส่วันไหนก็เอาไปติดได้เลยค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะ ถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่ ฉันกำลังจะ pre-order จากเกาหลีพอดีเลย ชอบ Standoil เหมือนกัน ชอบ Mardi เหมือนกัน คิดอยู่ว่าจะเอาอันไหนดี ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากข้อมูลที่ให้ในคลิปนี้นะคะทุกคน ยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจต่อด้วยนะ กด subscribe เป็นเพื่อนกันค่ะ กระดิ่งติ๊งติ๊งนะ คลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ดูกันจนจบ บ๊ายบาย